เพื่อนๆวันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยหมักให้ดอกขจรจะคลุมฟางให้เขาด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า แรงมาก แรงมากค่ะ ถ้าไม่คลุมฟางถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเขานี่เดี๋ยวเขาไม่ออกดอกให้เรากินเนาะ ใส่ปุ๋ยหมักก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยพรวน ใส่ใส่ปุ๋ยหมักให้เขาเสร็จแล้วค่อยพรวน ให้เขาแล้วค่อยคลุมฟางเนาะ พอใส่ปุ๋ยหมักเสร็จแล้วก็มาพรวนดินเนาะเพื่อนๆเนาะ พรวนดินให้เขา แห้งแล้งเกิน เอาหญ้าออกด้วย สักหน่อยหนึ่ง โอ้โดนรากครับ นี่ค่ะเพื่อนๆพอเราใส่ปุ๋ยเสร็จ แล้วก็พรวนดิน พรวนดินขอบๆเสร็จ แล้วเราค่อยคลุมฟางเนาะเพื่อนๆเนาะ คลุมฟางไปเลยตอนแรกว่าจะไม่คลุมหรอกค่ะ แต่ว่าโอ้โหอากาศร้อน สงสารเขาเนาะ สงสารน้องขจร นี่แหละค่ะประโยชน์ของฟาง นอกจากให้เป็นอาหาร วัวอาหารน้องวัวน้องควายแล้วก็เราก็ยังได้ใช้ประโยชน์กับการเกษตรด้วย มีเยอะค่ะประโยชน์ของฟาง ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะเพื่อนๆเนาะ ปิดหน้าดินไว้ให้หมดเลย กันหญ้าเกิดด้วยเนาะ กันหญ้าเกิดด้วย โอเคเพื่อนๆเราคลุมฟางเสร็จหมดแล้ว จากนั้นเราก็มารดน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ รดน้ำเข้าเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยว่ากันอีกทีนึง แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ